ถ้าเรามีคลองไทยเราจะไม่ยากจนในการเหมือนเช่นทุกวันนี้ เราจะไม่ทะเลาะกันเหมือนเช่นทุกวันนี้ ทุกวันนี้เห็นไหมครับ เราทะเลาะกัน เราลบกัน เราเกลียดกัน เราด่ากัน เพราะอะไร เพราะชีวิตของทุกคนไม่ได้มีชีวิตที่อยู่ดีกินดี น้องๆที่จบใหม่ก็ไม่ได้มีเงินเดือนตามที่เขาต้องการที่เขาจบมา ผมเชื่อครับถ้าเขามีการจ้างงานมากขึ้น มีบริษัทมากขึ้น ผมเชื่อเลยครับว่าจะมีการแย่งตัวพนักงานกัน และตรงนี้นะครับจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ทางบริษัททั้งหลาย ขึ้นค่าแรงขึ้นค่าตัว เพื่อจะแย่งตัวน้องๆ หรือเด็กจบใหม่ หรือพนักงานที่มีความสามารถอยู่แล้วครับ หกร้อย ทำได้แน่นอนครับ ถ้ามีคลองไทย และทำได้โดยไม่มีผลกระทบต่อนายจ้างและลูกจ้างด้วยซ้ำตรงนี้นะครับที่เด็กรุ่นใหม่ก็ต้องการ ไม่ใช่แต่เด็กรุ่นใหม่ครับ ผมก็ต้องการ คนทั่วไปก็ต้องการ คุณไม่จำเป็นต้องมาผ่อนบ้าน สิบถึงยี่สิบ ปี คุณมีเงินเดือนเยอะ คุณจะผ่อนได้สิบห้าปีก็ได้ เอาเงินที่เหลือไปจัดการที่คุณอยากจะได้อะไร อยากเปิดบริษัทอะไร อยากทำอะไรได้อีก คุณซื้อรถคุณไม่จำเป็นซื้อ เจ็ด ปีก็ได้ คุณซื้อ สาม ปี หรือถ้ามีเงินเงินเดือนที่พอสำหรับคุณนะ คุณซื้อแค่ สาม ปีก็ได้ หรือคุณซื้อสดก็ได้ หรือบางบริษัทอาจจะให้โบนัสคุณ เจ็ดถึงแปด เท่า สิบ เท่า คุณอาจจะซื้อได้ทีเดียวเลยก็ได้ นี่คือข้อดีของของของไทยที่อยากให้คุณให้ทุกคนได้รู้ครับผมสำหรับวันนี้ผมศักดิ์คลองไทยศักดิ์หรือว่าศักดิ์ลมทดแทน ฝากแชร์ข้อมูลทุกข้อมูลด้วยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำข้อมูลมาเรื่อยๆ หรือหาข้อมูลมาหลายอย่างให้ทุกท่านไม่ได้ดู และพิจารณาวิเคราะห์ก่อนที่คลองไทยจะเกิดกัน เพื่อทุกท่านจะได้รู้และกระจายข่าวและตื่นตัวกับคลองไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ